สวัสดีครับผมลุคครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LUKKEs Channel วันนี้ผมจะมาสอนการพูดใต้ครับ EP นี้คลิปนี้ก็เป็น EP ที่2แล้วนะถ้าจำไม่ผิด น่า <laughs> จะ EP ที่2แหละก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆในการที่จะพูดใต้นะครับ ง่ายๆ พูดใต้นี่คือแบบ ง่ายๆครับแรงใต้นี่คือแบบ ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก่อนอื่นเลยครับขั้นแรกเดี๋ยวผมมี5คำถามก็คือใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหมครับ ถ้าพูดเป็นภาษาใต้ง่ายๆก็คือ ใคร เพื่อนผมจะพูดช้าๆนะครับใคร เพื่อนเพื่อนพูดตามก็ได้ใคร ทำอะไร เทใน ยะ เทใน ยะ โอเคผมมี5คำก็คือง่ายๆเพื่อนๆพูดตามนะครับก็คือคำแรกก็คือ ใคร ทำอะไร เทใน ปาได ครับแล้วก็คำสุดท้ายนะครับพันพือใครทำอะไรเทในปาไดพันพือนะครับโอเค5คำนะครับโอเควันนี้5คำนี้ก็คือผมจะมาสอนเพื่อนๆในการที่จะตั้งคำถามนะครับก็คือภาษาใต้5คำนี้แหละคือใครทำอะไรที่ไหนป่าใดพันพือไอ้นี้แหละโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ประโยคแรกเลยครับก็จะเป็นคำว่าใคร ใครใคร โอเคเดี๋ยวผมจะ โอเคน้อยว่ะ โอเคเดี๋ยวคำแรกนะครับเดี๋ยวผมจะแรงให้เพื่อนๆฟังก็คือใครนะครับ โอเคมาเลยประโยคแรกนะครับคำว่า ใคร ใครใครใครโอเคจำได้นะเพื่อนจำได้นะใครใครไอใครนี้มันออกเสียงคล้ายๆ จะเป็นคำที่แบบห้วนๆนะส่วนใหญ่คำจะมันตัดสั้นห้วนๆบางคำเช่นคำปฏิเสธเราก็จะพูดว่าไม่ มันจะพูดว่า ไม่จะพูดคำว่าถ้าปฏิเสธไม่ใช่ไหมแต่นี้พูดว่าไม่ไม่ไม่เหมือน คล้ายๆกับความไฟไหม้นะไม่ไม่ไฟไหม้เหมือนไหม้ไหม้เกรียมอ่ะโอเค เราไปดูประโยคเดี๋ยวเราไปดู <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันเลยครับ ทำอะไรน้องบ่าวว่าพือพี่บ่าวเดี๋ยวพี่วาดพี่ชวนไปเล่นหนังนี่ไปกับพี่มา เรื่องอะไรโชว์ Black Widow ใช่ป่ะ Black Widow ใช้ในโรงนี่ไปเล่นหนังกับพี่ที่ดิ ผมอยากเล่นอยู่พอดีกับเรื่องนี้ พัก ไปเลยนี่ไป ต่อไปนะครับก็เป็นคำว่าที่ไหนโอเคที่ไหนใช่ไหมจะเป็นสถานที่ว่าจะไปไหน ไปที่ไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหมโอเคพูดเป็นภาษาใต้ พี่บ่าวเล็กเดียวพี่บ่าวว่าจะพาไปเล่นหนังที่ไหนนะ โอเคเห็นไหม ที่ไหนก็คือผมแรงว่าอะไรเดียวก็คือพี่บ่าวจะพาผมไปเล่นหนังที่ไหนพี่บ่าวจะพาผมไปเล่นหนังที่ไหนก็แปลว่า พี่ครับจะพาผมไปดูหนังที่ไหนคือไปดูโรงไหนไปดูที่ไหนโอเคนะโอเคเดี๋ยวผมจะ ทำตัวอย่างให้ดูครับ พี่บ่าว ไปเล่นหนังที่ไหนนะเหล็กเดียวเทพี่บ่าวช่วยเหล็กเดียวนี่ เป็นท่าน้ำใหญ่นี่คำต่อไปก็เป็นคำว่า เมื่อไหร่ถูกไหมเมื่อไหร่คำต่อไปก็เป็นคำว่าเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ก็ ภาษาใต้ก็พูดว่าป่าใดป่าใด ป่าใดเมื่อไหร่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  <laughs> ป่าใดนะครับป่าใด ป่าใดป่า นึกภาพปลานะแล้วก็เติมคำว่าใดใด ใดแบบดื้อใด <laughs> ปลาปลาปลาใดปลา ปลานี่ก็ได้ปลาแล้วก็ใดปลาใดคือเมื่อไหร่เวลาไหนประมาณนั้นครับอาจารย์จะปล่อย ตอนไหนใช่ไหมมันก็แบบ ตอนไหน เมื่อไหร่ เวลาไหนคือเราสามารถใช้ป่าใด ป่าใดได้ตลอดเลยนะครับ นั่นแหละสมมติเรายกตัวอย่างคำเมื่อกี้ใช่ไหม อาจารย์จะปล่อยตอนไหนอาจารย์ที่ปล่อยตอนไหนอาจารย์ที่ปล่อยตอนไหน พูดแบบนี้อะไรถามเพื่อนครับถ้าแบบเพื่อนเป็นคนใต้ครับอาจารย์ที่ปล่อยตอนไหนนี่หรือว่าอาจารย์ที่ปล่อยตอนไหนนี่ นั่นแหละประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ อาจารย์ครับอาจารย์ที่ปอยปลาใดครับ นี่เที่ยงแหละผมอยากข่าวแล้วนี่ครับอาจารย์แป๊บนึงจ้าเธอแบบอาจารย์เดี๋ยวซ้อนเนื้อหาอันนี้นิดนึงเดี๋ยวอาจารย์ตีปอยแล้วแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะโอเคนะ เพื่อนก็ทานอยู่นี่แป๊บนึงอาจารย์เดี๋ยวซ้อนขอซ้อน5 นาทีนี้แป๊บนึงนะ คำต่อไปนะก็จะเป็นคำว่าอย่างไรนะครับก็ภาษาใต้ก็พูดว่าพันพรือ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  พันพรือนะพันพรือพันพรือพันพรือโอเคง่ายๆนะครับพูดช้าๆพันพรือ อย่างไรนะครับก็คือ สมมุติยกตัวอย่างว่าอาจารย์ถามอย่างเงี้ยว่าสมชายเป็นพันผือมาใส่ไม่มาเรียนวันนี้ แล้วเพื่อนก็ตอบว่าเห็นสมชายว่าไม่บายนี่ครับอาจารย์นอนอยู่บ้านเป็นคลายขึ้นเนี่ยว่าประมาณนี้แนวนี้เราไปดูบทสนทนากันเลยครับ นักเรียน สมชายอาการเป็นปันปือมั่งอ่ะ เห็นว่าไม่มาโรงเรียนวันนี้ สมชายไปไหนอ่ะ โอ้หาคลายขึ้นนี่แล้วก็แบบ ไม่ร้อนนั่นว่าเรานอนพักอยู่เดี๋ยว ครับสำหรับ5คำ5ประโยคคำถามของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเข้าใจไหม <laughs> ใครไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็คือลูกก็ไม่ได้เก่งมากแล้วก็พูดได้แต่ก็พูดไม่เก่งเท่าแบบเก่งมากอ่ะก็คือโอเคเราก็พอพูดได้เราก็เป็นคนใต้เราพูดใต้อยู่แล้วก็อยากจะมาแชร์สิ่งนี้ที่เรามีก็คืออยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจก็ สามารถที่จะสอบถามได้แล้วก็อยากให้ลูกทำคลิปนี้ต่อไปก็เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะครับให้เยอะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของลูกเลยนะครับเดี๋ยวลูกจะพาเดี๋ยวลูก จะทำอาจจะทำ EP ต่อไปก็ได้ถ้าเพื่อนๆแบบดูเยอะนะครับโอเคสอนภาษาใต้วันนี้เราก็เป็นไงบ้างครับ สนุกใช่ไหมเพื่อน <laughs> ก็สนุกเลยโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย